เกมมันสะท้านโลกครับถึงเมืองไทยแล้วกับภาพดาราการ์ตูน จากลูนิตูน งานพงานชุดนี้ของซีโต้นะฮะ งานประมาณยุค เก้าสิบนะฮะ เห็นลิขสิทธิ์ปีหนึ่งเก้าเก้าหกก็น่าจะยี่สิบกว่าปีมาแล้ว ชุดนี้เอาให้ดูแบบไว้นะฮะเผื่อใครสะสมสั่นหน่อยนะครับเพราะผมไม่ได้ใช้ไม้กันสั่น ดูแบบไว้สะสมฮะ เคยสงสัยไหมว่าแบบนี้เอามาว่าทำไว้เล่นยังไงเนี่ยฮะ เรียงตั้งขว้างกระจายหงายชนะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นยุคแรกๆของซีโต้ไหมที่แถมแนวกลม แต่คุ้นๆนะฮะ ข้อมูลอาจจะผิด ลองดูครับ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์โฆษณา เดี๋ยวให้ดูปี หนึ่งเก้าเก้าหกนะฮะสั้นหน่อยนะครับผม ก็พอดีนึกอยากจะทำคลิปก็หยิบขึ้นมาถ่ายเลย ลองดูครับซีโต๊ด ขอบคุณครับแค่นี้นะฮะ